ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นตัวแทนนะคะของ VI DX Water นะคะมาเยี่ยมนะคะสถาบันหรือว่าโรงเรียนสาธิตยานากาวะนะคะวันนี้ก็ได้มาชมนะคะเป็นหอพักนะคะหอพักนักเรียนหญิงนะคะและก็ได้ฟังวิสัยทัศน์นะคะหรือ vision ของผอ.ของที่นี่นะคะมีความรู้สึกว่าที่นี่นะคะแตกต่างจากสถาบันการเรียนการสอนของ ข้างนอกนะคะเพราะที่นี่จะเน้นความเป็นธรรมชาติและก็ให้ลูกของเราได้ดึงศักยภาพที่เขามีในตัวของเขาอะค่ะออกมาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองร่วมกันกับเพื่อนๆหรือว่ากลุ่มที่เป็นนักเรียนนักศึกษาด้วยกันนะคะ ก็ มองเห็นเลยค่ะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าลูกของเราหรือลูกของใครก็แล้วแต่นะคะที่เราเลี้ยงดูอยู่ในสังคมภายนอกนะคะวันนี้ลูกของเราติดในเรื่องของ สื่อสารนะคะติดในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็น iPad แท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกเราใช้อยู่เราเองในฐานะพ่อแม่นะคะไม่สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยเพราะว่าเรามุ่งไปเรื่องทำมาหากินใช่ไหมคะวันนี้มาดูที่สาธิตยานากาวะแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่เราจะต้องคิดใหม่ทำใหม่ในเรื่องของการเรียนการศึกษาของลูกค่ะเราควรจะนำลูกมาไว้ให้กับมืออาชีพเขาดูแลนะคะให้กับเราเพื่อที่จะพัฒนาความเป็นตัวตนของลูกเราดึงศักยภาพเขามาใช้ให้เต็มที่ค่ะขอบคุณค่ะ